ว้า
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่งตัว สองตัวครับ ตัวดำมากด้วย
ได้สี่ตัวละ
โอ้ ว้าว ใส่กิ้งเลยฮะท่านผู้ชม นี่ หนึ่งตัว นู่น นู่น ได้กินแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอีกเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้นะครับ มาเก็บลอบดักปู นี่วางไว้ 12 ลูก วันนี้มากับมุสลา มากับหลานนะฮะ วันนี้มาสองคน เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 12 ลูกวันนี้เนี่ยผมจะได้ปูกี่ตัวนะครับ ก็ที่ใหม่ๆ นะ ที่ใหม่มากเลยวันนี้ ที่ใหม่ตรงนี้นะ อุ้ย แล้วก็เงียบมากด้วย ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ได้ไง ได้สิ
ได้หอยมาด้วย
นี่ครับท่านผู้ชม ท้องแดงด้วย ผอมไหมไม่รู้แต่ว่าตอนนี้นะครับ รอบแรกถือได้นะ นู่นฮะ โอเค ไปครับ ไปดูรอบที่สองกัน ตรงนี้นะ เหมือนมันแบบมีคนมาแอบดึงไหมท่านผู้ชม เหมือนมีใครมาแอบดึงแล้วนะครับ ตรงนี้ เหมือนมีใครมาแอบดึงจริง ๆ ด้วย นี่ก็ไม่ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ครับ มาต่อกันตรงนี้นะครับ นี่ก็จุดที่สาม อันนี้ต้องเปียกแล้ว ได้ไหมเอ่ย ตรงนี้ก็ถ่ายคลิปตลอดนะ ก็ได้ตลอดเลยตรงนี้ มีไหมเอ่ย ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้พลาดนะ น่าจะหมดปูแล้วแหละตรงนี้ มาต่อกันจุดนี้นะครับ ตรงนี้ก็วางไว้เหมือนกัน โอ้ย เหนื่อยมาก จะได้ไหมเอ่ย ลุ้นกันครับ ได้ไหมลูก
ได้ค่ะ
ได้นะ ตัวใหญ่ไหม
ตัวใหญ่ด้วย
ตัวใหญ่ ตรงนี้มันได้ตัวใหญ่ มันแบบเหมือนยังไงแปลกๆ เหมือนมันเลื่อน โอ้ นี่ครับ ได้จริงด้วย หนึ่งตัว น้ำมันแรงนะ โอเคนะครับ ตรงนี้ มุลาบอกว่าได้ตัวใหญ่ไหม
ได้
ตรงนี้เป็นที่เก่านะฮะ ที่เก่าที่วางตลอด ก็ได้ตลอดเหมือนกันนะครับ มาครับ มา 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 เห็นแล้ว เห็นแล้ว นี่ ตัวเท่ากระเปียกเลย เฮ้ๆ ตัวนี้ก็เอาไปบ่อเลี้ยงครับ
โอ้
อุ้ย หล่นแล้ว หล่นแล้ว หล่นแล้วฮะ
ลงเลยไปซะ
มาครับ มากันต่อตรงนี้ ตรงนี้ก็ที่ใหม่เหมือนกันนะครับ ยังไม่เคยวาง มาลองวาง มุลาบอกได้ตัวใหญ่เลย ดูกันครับ ตัวใหญ่ไหม ก็ไม่มีนะครับ ไม่ได้เลย น่าจะหมดแล้วครับ ปูตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้ ตรงนี้ได้นะครับ ไม่ได้ อันนู้นไม่ได้ แต่อันนี้น่าจะได้แน่นอน เห็นละ ตัวครับ กี่ตัว อู้
ว้าว
อู้ นี่ครับท่านผู้ชม หนึ่งตัว สองตัวครับ ตัวดำมากด้วย
ได้สี่ตัวละ
โอ้ ครับ ได้แล้ว รอดมือแล้ววันนี้ มาต่อกันครับตรงนี้ เห็นไอ้เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยเล่นรอบแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยเล่นรอบแล้วมั้ง ไอ้เหี้ยเล่นรอบแล้วก็เล่น ไม่ได้ ได้ปูด้วยหนึ่งตัว นี่ครับท่านผู้ชม ได้หนึ่งตัวนะ มาลุ้นรอบนี้กันเลย
ได้ตัวใหญ่
ลาถือทีหลบ นี่ก็ว่างเปล่า ไม่มีอะไรกิน มาตรงนี้นะฮะท่านผู้ชม นี่อีกหนึ่งตัว ไซส์ปล่อยบ่อทั้งนั้นนะฮะ เอาได้ เอาได้ รอบนี้เราได้ไซส์ปล่อยบ่อประมาณสองตัวสามตัวเลยนะ โอเค มาลุ้นตรงนี้กันอีกหนึ่งรอบ เดี๋ยวนะ หน่อยแล้ว นี่ฮะ ว้าว ใส่กิ้งเลยฮะท่านผู้ชม นี่หนึ่งตัว นู่น นู่น ได้กินแล้ว นู่นครับ แน่นแน่นอนตัวนี้ มีปูไหมหนอ มีปูไหมหนอ เอา อู้ มา มีแน่นอน อีกสักตัว ตัวเดียว สองตัว นี่ไซส์ปล่อยบ่อหนึ่งตัว แล้วก็นี่ไซส์กินนะครับ สองตัวฮะท่านผู้ชม สองตัวนะ โอเคนะฮะท่านผู้ชมครับ ก็ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ มานับกันว่าได้กี่ตัว หนึ่ง ไม่ได้ครับ สอง อันนี้ก็ไม่ได้ครับ ได้ครับ สาม สี่ นี่ได้สองเลยนะ นี่ก็ไม่ได้ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตัวนะฮะ และนี่ตัวสุดท้าย นี่ฮะท่านผู้ชม ตัวเล็ก 10 ตัว ทั้งหมดก็ 10 ตัวนะครับ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ลากันไปด้วยภาพปูตัวนี้เลยกัน บ๊ายบายครับ